สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Easy Thai Cooking นะคะเป็นช่องให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารนะคะ แล้วก็สุขภาพนะคะ ช่วงใหม่ของเชฟการ์ตูนค่ะ อาหารเป็นยานะคะ มีเครื่องดื่มนะคะที่มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ สามารถดื่มออกฤทธิ์ในการต้านไข้หวัดได้นะคะ เหมาะมากๆค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ที่บางคนนะคะมีอาการเจ็บคอนะคะ อย่างเชฟการ์ตูนนะคะ ก็มีการเจ็บคอนะคะ ลองทานประมาณ 2-3 วันเท่านั้นเช้าเย็นนะคะ วันละเพียงแค่ 2 แก้วเองค่ะ ก็รู้สึกว่าดื่มน้ำมะนาวน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็เกลือนะคะทำให้รู้สึกหายจากอาการเจ็บคอได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็เลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ ให้ลองชงดื่มดูนะคะทำง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เพื่อนๆนะคะ ใช้มะนาวนะคะที่มีอยู่ในบ้านนะคะ ก็สามารถนำมาใช้ได้แล้วค่ะ ส่วนผสมนะคะมีไม่มากมายเลยนะคะ มีมะนาวนะคะ 1-2 ลูกเท่านั้นค่ะ และใช้เกลือค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งนะคะ ถ้าเพื่อนท่านไหนนะคะ ไม่ชอบความหวานนะคะ จากน้ำผึ้งนะคะ ปราศจากความหวานนะคะ แนะนำให้ใส่เพียงเกลืออย่างเดียวกับน้ำอุ่นนะคะ ก็สามารถช่วยให้เพื่อนๆนะคะ หายเจ็บคอได้เลย ตัวมะนาวเนี่ยนะคะ มีสรรพคุณทางยานะคะ ช่วยบรรเทาอาการไอได้ด้วยนะคะ แล้วก็อาการเจ็บคอนะคะ แถมยังมีวิตามินซีสูงด้วยค่ะ เปรี้ยวหวานกำลังดีค่ะ สามารถติดตามกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้มีประโยชน์แด่เพื่อนๆของคุณนะคะ ก็สามารถแชร์และแบ่งปันกันได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมกดติดตามด้านล่างนะคะ และกดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับข่าวสารคลิปใหม่ๆจากเชฟการ์ตูนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย